กำลังแปรขบวนนะครับ สงสัยจะมีเพลงครับ หมู่ 1 บ้านห้วยแก้ว ขอเสียงปรบมือกับหมู่ 1 อีกครั้งครับ
กำลังแปรขบวนนะครับ สงสัยจะมีเพลงครับ หมู่ 1 บ้านห้วยแก้ว ขอเสียงปรบมือกับหมู่ 1 อีกครั้งครับ นำ ก็พร้อมที่ขึ้นนำสาวบ่าวงามให้บุญบัง ไฟ น้องสาวอยากจะใจไทยเมืองน้องที่บุญบังไฟเมื่อนี้ที่ความบ่มีเห็นแต่ฟ้าไผ่โพดฟังบนคนในจุดบังไฟส่งไปหาเจ้าเนาในเมืองแม่นความห่วงใหญ่เนาในเมืองแม่นความห่วงใหญ่บอสของเทพนไทยคนไทยโซมาลูกนาตาทั้งไทยนาสุขบ่ได้วันใดจุดบังไฟสวยเจ้าสวยเจ้าสวยเจ้า
สุดๆครับ ขอเชิญท่าน เลขานายกอบตห้วยแก้วนะครับมอบกิฟต์เซตรางวัลให้กับคณะนางรำหมู่หนึ่งครับเชิญครับ มีท่านใดให้มากกว่านี้ก็เรียนเชิญนะครับ จะ มอบรางวัลนะครับท่านผู้นำหมู่หนึ่ง ยุบเข้ามาเลยลูกยุบเข้ามาถ่ายรูปรับกิฟต์เซตครับ อันนี้เป็นรุ่นลูกเนี่ยส่งต่อเนี่ยนางรำหมู่หนึ่งเนี่ยแม่พิงมาอยู่ผีแล้วคณะแม่ มาอยู่นางรำผู้สูงอายุแล้ว นะ ทั้งแม่ทั้งแม่ใหญ่นะอยู่ผีร่วมอยู่ผีแล้ว ต่อไปนะครับเป็นคณะนางรำหมู่7 บ้านหนองหวายครับผู้ใหญ่นรงค์พุทธซ้อน
ร้อน อ้าว ยังไม่หมดเหรอ โอ้ยร้อน
นะครับสมาชิกอบตสมศักดิ์จันทร์ศิริรัตน์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและ ผู้นำชุมชนชาวบ้านหนองหวายทุกท่านทุกคนครับ
ครับ ปีหน้าก็ย้ายขึ้นไปอยู่เชียงใหม่แล้ว
โอ้ย
จะถ่ายที่ 3-4 ปีแล้วเนี่ยปีหน้าขึ้นไปโน่นแล้วครับไม่ได้มาถ่ายแล้วโทษนะครับ
บ่หอนบ่หอน บ่น้อยหลาเนาะลานปูนแดดเปรี้ยงๆได้ไหม เอา
บ้านหนองวายครับบ้านหนองวาย
อดเอาอดเอาซ้ำแล้ว หมู่7บ้านหนองหวายนะครับ นี่ พร้อมแล้วปรบมือดังๆให้กับหมู่7บ้านหนองหวาย ปรับรูปขบวนนิดนึง เอาอันเดี๋ยวหลบไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่แล้วกำลังขับรถมาโอ้ยหลบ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 เล็ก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 
รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใหญ่เราต้นอะไรแบบ
โอ้ยไปหารองเท้ามาใส่รองเท้าไม่ใส่กัน
เพิ่นนุ่งสั้นให้เพิ่นโชว์ขาให้เบิ่งเนี่ย มัวแต่ขึ้นมาจากดำนาว่าซั่น
ยอพาขวัญลอยจันทร์เพลิดเพลิน ขวัญมาแล้ว มาสู่คิงตรง
เอาละ หมู่ 7บ้านหนองหวายผู้ใหญ่ณรงค์พุทธศาสตร์ สอบต.สมศักดิ์จันเชื้อและผู้ช่วยทั้งสองท่าน